สวัสดีคลิปเลยอีกน้อยหนึ่ง
สุขสบายดี
นี่ไง เดี๋ยวแล้ว
โอ้ย สบายดี เอฟ ซี ทุกคน
สบายดี
น้องบอส หายหากะเศร้า หายอยากได้ของเล่นเอื้อยอยากได้สีระบายเอื้อย โพน หายจนสะอื้อสะอื้นพอได้เพราะว่าเงียบเสียงปันอีหยัง
แต้มสี
แต้มสี
โอเย็นก่อน
สีหยังอ่ะนะพุทธอื้อ พุทธอื้อ น้องบอสเฮ็ดหยัง น้อง แต้มแต้มหยัง
แต้มสี
แต้มสี โอ้ยสะอื้น
นี่ไง สีน้ำ กับสี อันนี้น้ำ
อืม แต้มงามๆเด้อ อย่าคมแห้งที่พลอยมันสิอันพลอยมันสิ บานไปเลยนะ
จนหมด
มันสิเพ่ก่อนและเห็ดเบาๆลูก คู่กันปลายมันจนบานผู้วื้ออยู่
สีเขียวไม่มีได
เห็ดเบาๆพลอยมันบานไปเลยนะ
มันหักบุ
เออมันสิฮัก เห็ดค่อยๆ
เอาคันเดียวเขียว
ก็จุ่มไม้ที่สีมันเบิด จุ่มไม้ ดูพลอยจนบานลอย
ผสมกัน อ่ะเป็นสีเขียว
ประจุมกันว่ายังก็เป็น
อ่ะเป็นสีเขียวเนี่ย
หยัง
มันเป็นสีเขียวไดอันนี้นะ
อืม
จะบ่เห็นหอดหู งามบ่เนี่ย
งาม
มันคือหยัง
คือปอกไม้
แม่นบ่มันบ่แม่นดอกไม้ กับตาหน่อไม้
กับปลาจะไม่
คนพี่สาง ร้อยแกะให้ป้าดูสิกิน
อันนี้สี อาไป
บ่ทันหอดเทือนเด้อพี่น้องเด้อมาแต่หน้าแล้วมาแหวร้านทราย
นี่ไง
ให้สนันพันโพดบอส
อันกะ
อืมใช้แต้มพ้อยลูก
นี่ล่ะ
อืมอีหล่าแต้มพ้อยก็เป็น เบาๆเบาๆ
โอ้ย
เบาๆ
หมุนเบิดแล้ว
บอกน้องหน่อยร้อย มันจะหมุนก่อนล่ะ
อย่าเห็ดแห้ง โอ้ย
สีมันเบิดกระจุ่มไหม น้องบอส
ถูจะอีหยังนะ
ถูจนว่า
จนบ่เห็นไม่พลอยเลย
อืม
มันขี้ลายเลย <laughs> บ่ใส่
นี่ไง
บ่ใส่อันนี้ยังงามกว่า น่ะ
อันนี้คือ อ้าวคืออี
สบายดียามเช้าจ้า ส่วนลูกสมุนหลาน แซวๆ <coughs> มื้อนี้สิเมื่อหน้าน้ำป่าว่าซั่น ทักทายสบายดี
สบายดีป่ะลุงสบายดีป่ะลุง
อืมไอหานสิเมื่อหน้าน้ำป่า เอาใส่แก๊สไว้ลูก เอาใส่แก๊สโลดกระสอบก็ได้นี่แก๊สตัวนี้ลูก อืมหยัดลงฮะ
ฮะ
เออเตรียมรถ
แล้วสาวดื้อดื้อดอก
เตรียมเพื่อนรถถาพอแต่ว่าหัวรถนี่ใส่บ่ได้อันนั้นก็มึงดูกุ้งบุงเปิงอยู่ <laughs> บ่
เอาผ้าแยงแล้ว
บ่ได้สอบเออได้ผ่าตั้งลูก นั่นนั่นป้าเตรียมไว้ให้นะ
นะ
นั่น
ไม่พ่ออยู่
หัน ได้ป้าเตรียมไว้ให้มาพ่อยป้าเสียมือหน้าลูกมา มากวาดอยู่หน้า
เอาที่เขาอยู่หน้า
เออกินข้าวเพลนอยู่หน้า ป้าเตรียมอาหารเพลนนะ
เดี๋ยวกินแล้วนะมา
จักสิกินข้าวกับหยังเด้มื้อนี่ น้องหำจ้ำปลาแดกก็กินเนาะหำเนาะ
กินเบิด
หยังก็กินเนาะเอาแต่หายหิว จักสิพาหลานกินหยังล่ะมื้อนี้ รถกับเพไปตามอายุการ ซ้ำกันกับคนเอาโลด <laughs> ซ้ำกันกับป้าเมา <laughs> ฮะรถก็แก่คน <laughs>
รถกระเถาเลย
รถคนก็รถก็เก่าคนก็แก่ <laughs> ร้านน่ะรถก็เฒ่าแล้วจ้ะ เฒ่าแห้งบ่หำ เฒ่าแห้ง
นี่เอาอันนี้ไปปูน
เออเอาเอาขึ้นลูกเอาขึ้นไว้ อย่าพื้ออย่าพื้อไปปูอยู่หน้าพู เอาขึ้นไว้ไปแล้วพอนะมาต่อก็เอาขึ้นไว้อืมโอ้ย ซอยเวีย เอาน้ำกันอย่าน้องแพ้ให้อ้ายลูก อ้ายโจมอ้ายใหญ่กลัวเออ อืมเอาขึ้นไว้ถ้าพอ พอน้องเพิ่นได้สิพาไปมัน เจ็บตับได้พี่น้องเอ้ยรถก็เก่าคนก็แก่ หัวมันนี่ใช้ไม่ได้ เครื่องจักรนี่ใช้ได้เบิดแต่ตีนมันนี่ ยังใช้ไม่ได้พี่น้อง
อืมเนี่ย
มันอันบ่มีลมเด้ลูก
ไว้ใช่
มันบ่มีลมแต่ก่อนก็ใช้ได้อยู่บัดนี้มันอันน่ะมันแย่แห้งมัน มันละมาแพ้อันนี้หากระสอบนี่เด้นี่ นี่น้ำมันลีนออกลุงบอยสอบได้เลย คันไปใส่ขิงตัวนี้มันสิแพ้อีก มันสิเพ่อีก
ต้องเปลี่ยนคิงใหม่
เออต้องเปลี่ยนขิงใหม่ ลุงแดงกำลังเบิ่งอยู่ เดี๋ยวลุงแดงสิถามให้ว่าสั่น ห่านน้องดีดี ถามราคาลองเบิ่งเผื่อว่ามันถือกว่าห่าน เผื่อว่าถือกว่าห่านค่ะ เอ้ย ยามเช้าพี่น้องเอ้ยเตรียม อันนี้กุญแจได้ลูกทงกุญแจอันนี้ เอาไว้ใส่ก็ไว้แล้วไว้เดินห่มนะก็ไว้ลูก เอาไว้หน้าเฮือนหันเด้ห่มลำไยหันเด้ ว่าสิให้ว่าสิเอารถเศร้าแพง เท่าหานเพิ่นอยากได้รถเพิ่น เพิ่นอยากขับโอ้ย เอาตามใจของบ่ได้ขับน้ำไผเด้อันนี้ ป้าเมาบ่ได้ขับน้ำไผตามใจ อยากได้คันได้ก็เอาเพราะว่า ซื้อน้ำมันใส่คือเก่าคันใดก็ <laughs> มันคือสูงคือใหญ่ไว้ถ้าสิเป็นบ่าวอะไร บ่หาม เบิ่งหะยืนยืน ยืนเฮียงกันกับป้าดู ป้าโธเบิ่งเบิ่งกัน ป้าโธ สิเป็นบ่าวเลย ปุ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง โพ โอ้ มันสิสูงแท้อันนี้ ฮะ ฮะ เก็บเอาผักหอมก็เผื่อมีแนวใส่ตอนเพลน อย่าเบิ่งก่อนพี่น้องเบิ่ง บุมีกับข้าวมื้อนี้สิเลยขึ้นไป
หน้าไปไหนมาแล้วแล้วเหรอ
แล้วเลยเด้ลูกเพิ่นเอารถ ปั่นมาว่าเอารถเขี่ยวมาว่า หน้าปลาแพงแล้วแล้ว เอาพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อฝากติดตามคลิปหน้าเด้อจ้า ขอขอบอกขอบใจ เอฟ ซี ผู้ที่เบิ่งที่ส้ม ให้กำลังใจป้าเมา สนับสนุนป้าเมาในการเข้าเบิ่งเข้าชมโชคดีเบิดทุกท่านทุกคนเด้อสบายดีจ้า